สวัสดีครับ
พวกเรา
ดูมันดี
อ้าว
เอ้า
เอาทีละคน
เอาทีละคน คนได้แบบว่ารู้จักกันเนาะ
อ่า
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมเก่งครับ
สวัสดีครับลาเต้ครับผม
สวัสดีครับโทมัสครับ
สวัสดีครับ น้ำปิงครับ
สวัสดีครับก้องครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันครับ
สวัสดีครับ เจมส์ครับ
สวัสดีครับติติครับ
เป็นยังไงกันบ้างเลยเราต้องมี EP 1แล้ว เล่าให้ฟังหน่อย
EP 1
EP 1แล้ว
EP 1ครับ
ช้อนหมด
อ๋อโอเคครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ซึ่งเดี๋ยว EP 1ก็จริงๆแล้วมันเป็นผลงานอันแรกเลยนะครับของพวกเรา แล้วการที่แบบเราเปิดตัวกันมาครั้งแรก โดยที่เรามาฝึกฝนกันบ่อยๆนะครับ แล้วก็ฝึกฝนกันมานานๆอยู่ก็แบบเพิ่ม skill แล้วก็คอยพัฒนาตัวเองขึ้นไป
ซุ่มซ้อมมา
ใช่
นาน
อ่ะพี่อยากรู้ความรู้สึกแต่ละคนดีกว่าจะได้ให้พูดกันทั้งหมดเนาะเริ่มจากใครดีคะ
ผมก็
ติติเลยก็ได้ครับ
EP แรกก็ตื่นเต้นมากครับ ใช่แบบมันมีอะไรหลายอย่างที่ท้าทายสำหรับเราครับ
ผมก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วยครับ เพราะว่ามันเป็น EP แรกของพวกเราแล้วก็แบบเป็นการเปิดตัว Gen 3 แบบเป็นทางการด้วยครับ ใช่ ดีใจมากครับ
ได้ครับผมตามที่เจมบอกเลยครับ ครับผมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจครับผม
ครับผมก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าแบบเป็นงานแรกที่แบบพวกเราแบบรวมกันทั้งหมด 8 คนแล้วก็แบบได้อยู่ด้วยกันเยอะๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าแบบพวกเราสนิทกันมากขึ้น
จริงครับ ของน้ำปิงก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนทุกคนเลยว่า สิ่งนี้มันค่อนข้างใหม่สำหรับพวกเรามากๆ กับการแบบทำรายการเรียลิตี้เนาะแล้วก็พอได้ลงมาทำจริงๆ ก็เลยรู้สึกว่า มันมีอะไรที่มันแบบใหม่หลายอย่างเลย แล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบท้าทายตัวเอง ก็คิดว่าพวกเราก็เติบโตจากรายการนี้แบบเยอะมากๆครับ
ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับกับรายการนี้ เพราะแบบเราก็ผ่านอะไรมาเยอะนะแต่ก็เอาจริงๆแบบเราก็ใหม่ในเรื่องของการถ่ายทำแบบเรียลิตี้แบบนี้อยู่ มันก็เป็นผลงานเรื่องแรกของพวกผมเลยครับ ซึ่งก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามนะครับ เพราะว่าบอกจริงๆว่าพวกเราก็ทุ่มเทมากๆเลยครับ
โอเคครับ ผมครับก็ตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็คิดว่าเราน่าจะทำออกมากันออกมาได้เต็มที่ครับผม
ครับ ก็ส่วนผมดีใจมากๆครับที่ได้ใช้เวลานานขนาดนี้กับน้องๆครับ เพราะว่าปกติเราก็จะเจอกันแค่ในงานหรืออะไรแบบนี้แต่เหมือนได้ไปอยู่ในบ้านเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็ใช้เวลาร่วมกันมันเป็นอะไรที่แบบหาได้ยากมากๆ
ความที่พวกเราแบบหลายคนเนอะมันก็ต้องมีความวุ่นวายมีใครวุ่นวายสุดเนี่ย8 คนอยากรู้จังเลย เออคนไหนตัวโซนสุดเนี่ย ทุกคนเหมือนมองหน้ามาที่ใคร
ผมว่าน่าจะเป็นคนนี้นะครับ หรือเปล่าครับ
คนเสื้อน้ำตาลอะคนเสื้อน้ำตาล
ไม่ใช่ เสื้อน้ำตาลเสื้อน้ำตาล
<laughs> คุณสองคนเลยครับยังไงครับ
ไม่ผมเพื่อ
เออยังไงสิ
ผมเอ้ยไม่
พี่เฟิร์สครับ
น้องกล้องครับ
พี่เฟิร์ส
นี่ไงเห็นไหม
เอ้ย
ไม่ได้ครับจริงๆครับผม
แสดงว่ามีความซนกันทั้งหมดเลยใช่ป่ะ
น่ารัก
ใช่ครับจริงๆโซน8 คนเลยครับผม
ก็ละ ใช่ครับ
เราได้แบบมาอยู่รวมกันแล้วอย่างเงี้ยความป่วนความอะไรพวกเนี้ยเหมือนเราได้แบบสนิทสนมกันแค่ไหนแล้วคะ
อืม
โอ้ก็ได้ใช้เวลากัน
อ่า
มากๆขึ้นแล้วก็บ่อยๆขึ้นเนาะ
ใช่
ก็เลยแบบเออก็เห็นแบบหลายๆมุมของแต่ละคนครับซึ่งแบบมันก็ตลกแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับก็ได้สนิทกันมากขึ้นแล้วก็แบบได้คุยอะไรกันเยอะขึ้นครับ
คือได้เห็นมุมมองอื่นๆเนาะที่แบบว่า
ใช่ แบบที่เราไม่เคยเห็นนะ
ปกติแล้ว ใช่ถ้าเราไปทำงานด้วยกันอ่ะก็จะยังไม่เห็นมุมนี้แต่พอต้องแบบ ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันมาอยู่ด้วยกันหลายๆวันติดกันอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นมุมอื่นๆที่แบบเฮ้ยนี่แหละมันทำให้เราได้สนิทกันมากขึ้นจริงๆเคยมีคนบอกว่าแบบให้ลองไปเที่ยวกับคนที่อยากรู้จักจริงๆอะไรเงี้ยผมว่าอันเนี้ยก็เป็นแบบอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้รู้จักกันดีมากคือไปอยู่ด้วยกันนานๆเลยแล้วก็จะเห็นแบบมุมของน้องของพี่ที่แบบอยู่ด้วยกันอบอุ่นน่ารักแสบซนอะไรมากมายคือในรายการนี้แบบว่าค่อนข้างครบมากๆครับ
อืม
เราเลือกยังว่าจะสนิทกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยคนนี้แหละน่าจะต้องเกี่ยวก้อยไปด้วยแล้วเออแอบเล็งๆยังไม่ต้องตอบก็ได้นะแอบเล็งๆกันมาหรือยัง
ครับก็
ก็ยังไม่บอกดีกว่าครับยังไม่บอกดีกว่าครับ
ส่งสายตา
เดี๋ยวเพลอหลุดครับ
รอแบบ
ด้วยความที่เดี๋ยววันนี้นะเหมือนมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการอะไรเงี้ยอยากจะให้แบบเหมือนประมาณว่า
รอติดตาม
เราอะแฟนๆเนี่ยจะแบบตกหลุมรักเราในเรื่องอะไรเออเรามันมีเสน่ห์ อ่ะอย่างนี้ขายลูก อ่ะน้องกล้องก่อนบ้างเลยนะ
อ่า
กล้องเนี่ยก็ต้องเป็น
น้องก้องอยากพูดอะไรเมื่อกี้
ครับ <laughs> ทำไมมาไวจัง
ไป
ครับก็ถ้าแบบ เออใครที่เครียดๆอยู่นะครับก็มาดูพวกเราก็จะหายเครียดได้เพราะว่าแบบพวกเราก็แบบมีความแบบ
เอาตัวเราเอาตัวเรา
เออตัวเรา
ก็แบบผมก็
เอาเสน่ห์ของเรา
มีความแบบซนนิดนึงแบบ
ไม่นิด
ครับแบบก็ ใครมาดูพวกใครมาอ่ะดูผมใช่ไหม <laughs> ก็ได้รับความสนุกเลยครับ
ใครสนิทกับใครไม่รู้แต่ตีกันนี่เริ่มจับคู่แล้วนะ
เฮ้ย ยังไงครับ
อ่ะเฟิร์สวันต่อเลยครับ
อ้าวผมต่อเลยครับ ผม ก็อาจจะคล้ายๆกับกล้องครับผม
ยังไงสิ
ความซนอ่ะ
อ๋อ
รอรอ
ความหล่อครับ
เฮ้ยนี่ไง
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
โอเคเลย
เออ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ <laughs> ผม อาจจะเป็นเสียงร้องมั้งครับเพราะว่าผมชอบร้องเพลง
อ่า
ใช่
อุ้ย
เดี๋ยวเราจะแบบว่าร้องเพลงโชว์เลย
อืม
ครับ ใช่ครับ
ลองเล่นๆในห้องอะไร
อ๋อร้องเล่นๆ
เออใช่
อย่างงี้เอ
ครับใช
ก็ใน
อ่
ตอนนอนแล้วก็แบบนั่งร้องนอนร้องเพลงเลย
ตอนนอนแล้วก็ร้องเพลงไง
แฟนๆต้องหลงเสน่ห์เสียงเราแน่นอนใช่ไหม
<laughs> ครับผม ครับผม
ต่อค่ะ
ครับผม
เจมส์
ครับผมก็จะได้เห็นแบบมุมน่ารักน่ารักของตัวเขินเอยของตัวผมมากขึ้นใช่ครับเพราะว่าบางคนก็แบบเห็นแค่แบบอาจจะเป็นมุมเดียวแต่ว่าของผมอาจจะมีมากกว่านั้นครับผมใช่
เช่นนอกจากหล่อแล้วเราอะไรอีก
เอาอะไรดีก็อาจจะหล่อเหมือนพี่เฟิร์สก็ได้ครับ
ก็อาจจะหล่อมากกว่านี้
ใช่
ครับผมก็อาจจะเป็นแบบครบรสครับแบบว่า
เฮ้ย
ทั้งเท่ครับแล้วแบบว่า
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
ทั้งหล่อแล้วก็
ร้าย
อะ
ไม่ใช่
ก็น่าจะน่ารักแล้วก็หล่อกว่าพี่เฟิร์นแล้วก็พี่เจมส์
ดีนะไม่มีพี่ก้องอ่ะ
เออ
เอายังไงเนี่ยคุณเดี๋ยวเพิ่งตีกันทางนู้นก่อนเลยไหมครับ
อ๋อ
พูดดังๆนะลูกพูดดัง
ได้ครับคำถามว่าอะไรนะ
ๆคำถามคือ
อ๋อเสน่ห์เหรอฮะ
เสน่ห์ของเราที่ทำให้แบบว่าเดี๋ยวคนมาดูเราต้องตกหลุมรักแน่นอน
น่าจะเป็นความนิ่งครับ ความนิ่งแล้วก็ ความหล่อแล้วก็ น้อยกว่าลาเต้นิดนึงเพราะว่าลาเต้เขาหล่อประจำบ้านนะ โทมัสด้วยน้อยกว่าน้องนิดนึงครับแล้วก็น่าจะเห็น เก่งในมุมมองอีกมุมมองหนึ่งที่ออกจาก comfort zone ตัวเองออกจากแบบกรอบที่ตัวเองตีไว้อาจจะได้เห็น อีกหลากหลาย character นิดนึงครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับผมใช่ครับก็ผมคิดว่าหลาย ๆ คนเนี่ยก็จะได้เห็นถึงมุมมองความคิดของผมในหลาย ๆ อย่างครับผม การอันนี้ครับหลาย ๆ ด้าน ในหลาย ๆ ด้านของผมนะครับผมทุกคนจะได้รู้จักผมมากขึ้นครับผม
ก็สำหรับผมก็จะได้เจอมุมมอง ในหลาย ๆ แบบ แล้วก็ในหลาย ๆ ด้านของตัวผมนะครับว่าผมมีอะไรบ้างนิสัยผมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะได้รู้จักกับผมมากขึ้นครับ ถ้าดู รายการนี้
ส่วนของน้ำปิงก็ ไหนๆเพื่อนๆก็หล่อไหนๆเพื่อนๆก็ มุมมองความคิดแล้วเนาะน้ำปิงว่าของน้ำปิงอาจจะตกหลุมรักจาก ความเอ็นดูแล้วกันครับเพราะรู้สึกว่า ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างการถ่ายทำมันก็มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะ ไม่ได้ spoil ไม่ก็จะได้เห็นไงว่าเราแบบทำอะไรมั่งเขาก็จะเอ็นดูจากการแบบความสามารถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
ไม่แสดงว่าเราแบ่งเป็นแก๊งหล่อกับแก๊งน่ารักหรือเปล่า ไหนใครแก๊งหล่อ
เฟิร์สวันครับ
อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งครับ
ไหนใครแก๊งหล่อ อันไหนแก๊งน่ารักคะ ก็คือเราจะบอกเลยใช่ไหม ไหน ใน ที่เราจะต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันต้องมี challenge อะไรหรือเปล่า ในการทำให้เป็นแฟน
มีครับมีครับก็
มี
มี อุปสรรคแล้วก็มี challenge หลาย ๆ อย่างที่รายการนั้นวาง
อย่าหลุดนะ
แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับ
ถ้าอยากรู้ก็ต้องติดตามใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เราก็ต้องติดตามครับ
ของเราเป็นกี่ EP นะคะ
อันนี้ก็อาจจะยังแบบบอกไม่ได้ให้รอติดตามเหมือนกันว่า ใช่เพราะว่าถ้าแบบเพื่อนๆติดตามกันเยอะอาจจะมีแบบสัก 20-30 EP หรือเปล่าไม่มีใครรู้ เราทำไปเรื่อยๆไม่คือถ้าพี่ๆแบบเอ็นดูเราแบบชอบติดตามแบบยอดกระแสดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวพี่ออฟก็ให้ถ่ายอีกฉ่ำอีกแน่นอนไปอยู่ด้วยกัน
ถ่ายฉ่ำเลย
ซีซั่น2ต่อเลยอะไรเงี้ยครับ
แต่เราก็คือสนิทกันแน่นอนใช่ไหม
สนิทกันแน่นอนครับ
โอ้โห
ยังไงครับ
เหมือนมีอะไรจะพูดนะ
ไม่มีครับแค่ react เฉย
อ๋อเคลียร์เฉย
เดี๋ยวจะได้ดู EP 1และ EP 1นี่คือจะได้เห็นอะไรบ้าง spoil สุดๆนิดนึง
ๆเห็นพวกเราทั้ง 8 คนครับ
อันนี้เห็นอยู่แล้วครับแต่ว่ามันมีอะไรอีกไหมครับ
EP 2ก็มีครับ
EP แรกก็จะได้เห็นแบบ ทุกคนคือแบบ หล่อหล่อมากหล่อมากคือแบบ ยังไงดี พูดไม่ถูก ใช่
อาจจะเห็นพวกเรา
ใช่พี่เฟิร์สว่า
อาจจะเห็นแบบว่าหน้าตาของพวกเราแล้ว แล้วก็เห็นความสามารถใช่เห็นความสามารถของพวกเราทั้ง8คนครับใช่ก็
จริงเดี๋ยวนอกจากนั้นคือมีบางอย่างที่มันก็เกิดขึ้นในรายการด้วยนั่นก็คือแบบ มีการแบบว่า mission ให้ทำด้วยครับ
อะไรนะ
เอ้ย อันนี้อาจจะยังบอกไม่ได้ แต่ว่าเท่าที่รู้คือมี รุ่นพี่ในค่ายชื่อดังท่านหนึ่งที่มาร่วมจอยกับเรานะครับ ก็
อยากใครจะมาบ้าง
เรารู้ได้ไง
อุ้ยอันนี้บอกทั้งหมดไม่ได้ แต่ว่า EP 1เนี่ย
บอกได้
EP 1เนี่ยมีพี่รุ่นพี่ตัวย่อ C ครับ
ตัวย่อ
ตัวย่อ
แบบนี้เหรอ
ตัวย่อแบบนี้ตัว C
อ๋อไม่ใช่ตัว C นี้
คือใช่พูดไปอาจจะยังไม่รู้แต่ว่าเป็นตัวย่อตัว C ครับ ประมาณนั้น
ว่าจะเป็นไหนนะตัวย่อ C
เดี๋ยวได้รู้ด้วยกันเลยครับ
แต่ว่าไม่ได้มาคนเดียวหรือเปล่าว่า EP ต่อไปจะมีรุ่นพี่มาแจมเรื่อยๆหรือเปล่าคะ
อะยังไงครับคุณวัน
ก็ต้องรอดู
ต้องรอดูครับใช่ใช่
ก็ต้องรอดูครับว่าจะเป็นใครครับ
ใช่ครับเอ้ยมีเหรอ ไม่รู้เลย
มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เออไม่รู้เลย
ไม่รู้
เราก็เป็นแบบว่า gen 3แล้วเนอะอะไรเงี้ย เราก็ต้องมีแบบรุ่นพี่ที่แบบว่าอะไรนะไอดอลอะไรเงี้ย แบบแต่ละคนหน่อยซิว่าเป็นใครบ้าง
ผมว่าพี่เก่งน่าจะตอบ
ไหนก็ได้
ตอบได้
อ่ะไปพี่เก่ง
พี่เก่งก่อนพี่เก่งก่อน
เก่งเหรอครับ ก็ ต้องพี่ซีแล้วแหละ
นี่ตัวย่อครับ
ชื่อจริงๆ
อ๋อชื่อจริงแล้วชื่อจริงแล้ว
แต่ว่าคนละคนกับที่คุณบอกหรือเปล่า
พี่ซีเป็นไอดอลเพราะว่าซีรวย
อ๋อ
เยี่ยมเยี่ยมค่ะต่อ
ว่าผมนะครับก็ผมคิดว่าผมชอบทุกคนนะครับ เพราะทุกคนเขาก็มีความสามารถการทำงาน
ก็หลากหลายไป
ของผมก็พี่ซีครับ เวลาผมไปเจอพี่เขาพี่เขาก็น่ารักมากๆเลย แล้วก็คุยเก่งมากๆครับทำให้ผมแบบ ยิ้มได้ตลกได้ครับ
ครับของน้ำปิงก็จริงๆก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนในค่ายเป็นแบบว่าไอดอลของน้ำปิงเลยนะเพราะว่าก็ทุกคนมี way ที่แตกต่างกันไปเนาะเป็นตัวของตัวเอง แต่ว่าคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราชื่นชมแล้วก็เคยร่วมงานกับเขาก็คือ นูนิวครับเขารู้สึกว่าเออพอได้ไปออกกองเคยไปออกกองดับแสงระวีด้วยกันอะไรเงี้ยหรือว่าเห็นซิงเกิลแรกซิงเกิลสองที่แบบเขาออกมารู้สึกว่าเขาทำงานด้วยความตั้งใจก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตั้งใจให้ได้แบบว่าแบบนั้นบ้างแล้วก็แบบอยากจะไปในวงการบันเทิงให้ได้แบบใน way ของเราให้ได้ดีบ้าง
ครับผมก็ของผมนะครับก็รู้สึกว่าแบบพี่ๆทุกคนเขาเก่งกันหมดเลยแบบแต่ละคนก็แบบเก่งกันคนละด้าน แต่ส่วนตัวผมแบบเป็น FC พี่เน็ตครับ
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าเลยเหรอเพราะว่าหล่อ
แต่ว่าพี่เน็ตที่เขา spoil เก่งนะ เขา spoil เบอร์หนึ่งนะ
งั้นผมจะมาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง
ใจเรามันได้ อ่ะต่อ
ครับผมก็
พี่ออฟ
เมื่อกี้น้องก้องบอกว่าให้ตอบว่าพี่ออฟครับ ก็พี่ออฟด้วยครับผม
เพราะว่า
พี่ออฟ
หล่อ
เพราะพี่ออฟรวยครับ แล้วก็พี่ซีด้วยครับผมเพราะว่าพี่ซีนี่คือเขา หล่อเหมือนเทพเจ้าปั้น ก็อยากหล่อเหมือนพี่เขาบ้างแล้วก็นุ่นนิวด้วยครับเขาร้องเพลงเพราะ
อืม
ครับผมก็เป็นพี่ซีครับ เพราะว่า พี่ซีแบบมีความหล่อของฟ้าแบบฟ้าประทาน ใช่แบบหล่อมาก ครับผมนะครับ
ครับ ของติติก็ พี่ๆทุกคนเขาก็เก่งครับก็ชอบเกือบหมดครับผมใช่ ครับ
โอเคครับ
ของเรานี่คือวันนี้ EP แรกเนอะแล้วก็แฟนๆจะติดตามได้ยังไงบ้างคะ
โอเคครับโทมัสยังไงครับ
ก็สามารถติดตามพวกเราได้ใน #DMD Friendship EP 1 นะครับ แล้วก็ keyword คือ DMD Gen 3
ครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่เนอะถ้าเกิดว่าเล่น เทรนด์กันใน Twitter นะครับ แล้วก็ถ้าหลักเลยรายการของเรานะครับ ก็จะ on air ทุกวันอาทิตย์เนาะ
ช่องทาง
เวลา3ทุ่มนะครับ ช่องทาง YouTube Channel นะครับ Mandee Channel ครับผม ก็ รอคอยทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นตลอด
รับรองว่า
รับรองว่าอะไรครับ
อะไรครับ รับรองว่า
ฮะว่ารับรองว่า ตึงครับ
ครับตึง
ตึงครับ
เดี๋ยว DMD Land เราขึ้นด้วยป่ะ
ขึ้นด้วยครับ
ขึ้นด้วย
ครับก็ฝากทุกคน
เราจะได้
ติดตามด้วย
ว่าเราเตรียมอะไรไว้บ้าง
โอ้ย
อุ้ยพูดได้ไหม
รอเจอในงาน
spoil เพื่อนๆนิดหน่อยครับ
เด็กมันมีของครับ
มีอะไรมีอะไร
ของนั้นคืออะไร
น่าจะของเล่นครับผม
มาลงเหรอ
เออว่าลงเหรอ ไหนใครแบบว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์แน่ๆอยากให้ติดตามใน DMD Land เราเนี่ย
อืม
อืม
อ่ะคุณน้ำปิงว่ายังไงครับ
<laughs> ส่งไวเลยนะครับกล้อง <laughs> จริงๆ Gen 3 ของพวกเราเนี่ยก็แน่นอนว่าเป็น Gen ใหม่ที่เพิ่งขึ้น DMD Land ครั้งที่ 2 ครั้งแรกเนาะก็ บอกเลยว่าพี่ๆ ทุกคนก็จะเตรียมรับกับพลังความสดใหม่ของพวกเราไว้ได้เลย ความ fresh ความอะไรที่พวกเราเนี่ยก็ขนกันมาเยอะ เรามีไปเรียนแบบ เหาะเหินเดินอากาศ มีการแบบเรียนต่อตัว เพื่อที่ให้โชว์ของเราเนี่ยมันพิเศษ แต่ว่ามันจะออกมายังไง
เราเรียนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่าแบบความพิเศษของ Gen 3จะเป็นยังไงครับ
เดินอากาศ
ใหญ่มากเลยนะมันดูแบบ impact เลยนะ
ใช่
ใช่
ตื่นเต้นกันแค่ไหน
ตื่นเต้นมาก ๆ เลยครับ เพราะว่านี่ก็เป็นคอนเสิร์ตจริง ๆ ครั้งแรกของพวกเรา Gen 3
ครับ
อ่ะอยากให้แฟนๆเตรียมอะไรไปเชียร์พวกเราบ้าง
เตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวเตรียมใจ
อันดับแรกเตรียมตั๋วก่อนนะครับเตรียมตั๋วไปซื้อตั๋วได้
อันนี้เป็นคนเหนือปะครับ เตรียมตั๋ว
แม่นละเจ้า ไม่ก็เตรียมตั๋วกันก่อนเนาะก็กดบัตรไปดูได้หรือว่าซื้อช่องทางสตรีมมิ่งก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังพอจะมีให้กดอยู่ ทุกคนก็ไปลองหาบัตรได้แล้ว เตรียมตั๋วแล้วเตรียมอะไรต่อครับพี่เก่ง
เตรียมร่างกายครับ เพราะว่าทุกคนจะต้องหัวใจเต้นแรงแน่นอนครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเฟิร์สหล่อ
อ่ะใครสายอ้อนพี่ขออ้อนแฟนๆให้แบบว่าติดตามเราแบบแบบว่าอย่าลืมไปซื้อตั๋วดูDMD Land ด้วยกันมาเจอพวกเราด้วย
ก็ต้องตีตีอะไรหรือเปล่าครับ น้องเล็กน้องเล็ก
เออใช่น้องเล็กน้องเล็ก
มังนี่มังนี่
ครับผมก็ อยากให้พี่ๆทุกคนนะครับไปซื้อตั๋วมาดูพวกผมแล้วก็พี่ๆในค่ายใน DMD Land 2 ด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อากาศร้อนอยู่นะเนี่ย